พามาหาซื้อแนวอย่างแนวกินตลาดค่ะพี่น้องตลาดหนองหานค่ะ เอาเห็นนั่นนี่อยู่เหรอ เอาไปเบิ่ง ถ้าสิซื้อดอกไม้ก่อนบ่ของเขา
เอาออกครับ เอานี่แม่เราเห็นอย่างเอาแม่เราเห็นอย่างมึงแบบมึงดู
ถ้าสิซื้อแนวไปกินคะ ปิ้งหมูบ่คะ
กินหมูมาเท่าไหร่แม่
นี่ไงเธอแม่ ไม่เอาไปให้ปิ้งให้ลูกกินเหรอ
ยังคาดออกมาค่ะดูซื้อชายไหมคะ
เออมันจะซื้ออยู่ มาค่ะพี่น้อง
เอาร้านแรกไปเลย
หาเนื้อกระดู แล้วก็ถ่ายศาสตร์ไปก่อนเลยค่ะ ตลาดหนองหานเนี่ยมื้อแลงบรรยากาศหนองหานเนี่ยมื้อแลงมัน อ๋อวันนี้ตลาดเยอะค่ะคนหลายค่ะวันนี้
เป็นสาว
นั่นตลาดเขาจะให้เรา เอาไปเดินเขาอยากไปทางนั้นเราคันหาดบ่ ถ้าจะยังกวนโลกอะไรบ่
ไก่ร้านนั้นแหละครับ
มาบ่ มันมา
แม่เตอชาย
ฮะ
เอากระเป๋ากับพี่น้องเนี่ยค่ะ
มาค่ะพี่น้อง
ชายก็รีบมา
อาหารเดี๋ยวเบิ่งค่ะเฮาเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวสิเอาอีหยังคะ ใช่ค่ะ ทำไมมองอาหารก่อน
ดารา
<laughs> ถ้าเราเด็กไม่ได้นะคะ เอ้าไม่ใช่สิเป็นไข่สิ ไม่ได้ค่าอะไรไม่เป็นไข่ซ้ำบัว
ฉันอยู่กับเธอนั้นเจ็บคออยู่นะเธอเอาจริง
ฉันเป็นไข่ไม่ทาน
แม่ไก่ร้านนี้ ไก่ร้านนี้เลิศจุ
ฮะ
ไก่ร้านนี้เลิศ
นี่บ่
แต่มันดอไปหน่อย
ผักเขาขายปะคะ
เอาแวะดูไหมล่ะ
ร้านผักมีบ่ว่าหั่น
เอาเพื่อนสาวคือยัง เอาละ อ่ะแวะดูผลมงละไม้สิ เออจะซื้อไปฝากป้าไหมคะ
มันแสบบ่โอ้เนี่ยมันแสบ
เออ
ผลไม้
จะซื้อไปฝากป้าไหมคะอันนี้นี่สำเร็จไหมคะป้ากินได้ไหมคะลำไส้บวม
ว่าสิซื้อสลัด
ลำไส้บวมกินไม่ได้ค่ะ
ซื้อสลัดกับนมกับอันนั้น ซื้อไปแล้วเอาทานนี้เอาขนมจีน
ดูปลาทูใหญ่ค่ะ ของหวานไหมคะ ลาลากินของหวานไหมคะเดี๋ยวค่อยกลับถ่ายเสร็จค่อยซื้อ
เดี๋ยวเรา ไปเบิ่งผักร้านนั้นซะก่อนผักมาค่ะพี่น้องค่ะ
เออ เมดาลากไว้บ่ละ ลาลาจูงเอาก็ได้นะ
<laughs> ไม่ได้ทานลูกชิ้นบ้านจังซี่ ไม่กินบ่ ก็ทำไมร้านเอ้า
อะไรนะคะ แวะดูไหมคะนะ
เอานี่เดี๋ยวหั่นผักนี่เออมีผักเลิศค่ะเอาค่ะพี่น้อง ซื้อผักกินถ้าอันนี้แล้วก็อ้วน
ป้านมันใหญ่ดีแทนท่าน
เนาะ
ออร์แกนิกเนาะ
ได้อยู่ค่ะ โอ้ยราคาค่ะ
เอาก็ถูกแทนท่านได้นะ20 บาทเองคุณผู้ชม20 บาทเองค่ะ เอามีผักอันนี้อีกไหมคะ ผักคอสเหรอ
นี่เดี๋ยวฮันดูค่ะมีสติค่ะ
เออเอาอันนี้นะ
เอาโคราชเหรอ
20
อันเพราะว่าฉันจะไป ซื้อตะมาโอ้ มะม่วงค่ะ <laughs> ไม่ได้กินค่ะได้ทิ้งค่ะ
เย่ยุ่งหัวข่อยจิกจิก
<laughs>
วันละ
อย่าทำแม่ดาราลูกอย่าทำแม่ดาราค่ะ
ท่านถ้าสอนลูกหลานล่ะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะได้พักแล้วค่ะ
อ่ะได้อะไรเป็นตอนแรกคะได้ผักมีผักอะไรวะ
ได้พักแล้วได้สิไปซื้อ
ผักบุ้งเอาไหมคะ
ผักบุ้งไม่ได้ถิ่มฉันว่าอันนี้ อยากซื้ออยากกินอะไรเจ้าค่ะไม่ได้กินมันก็ไม่อยากซื้อนะ
เอาถูไหมคะ
โอ้ยท่านมาถั่วเนาะ
นี่ไงผักบุ้งนี่เลิศนะท่าน ผักบุ้งนานี่เลิศเลิศเด้
เลิศอยู่ค่ะ
อืม
หมดไปคะ
ลูกชายฉันยังไม่ใหญ่พอที่จะอยากได้ค่ะ
เอาก็ยังดีนะ
เออเอาไปตำไหมล่ะมีแล้วยังมีแล้วบอก
แต่บอก ไม่ฉันไปซื้อแล้วนั่นหรอก
เอาแฟนเธอไม่มาเหรอคะวันนี้หมูกรอบ
<laughs> มันเหมือนเราบอก
<laughs>
เขาเป็นเรื่องของมันไป
ไม่ได้ดาราอะไรส่วนระดับ
นะคะ ท่านเธอตำหันแม่นไหมอัน
ไม่ไปดูผักร้านนั้นก่อนค่ะ
ฮะ
ไปดูผักร้านนั้นก่อน
ไม่เป็นผักอุดรไงท่าน
เอาโอเคค่ะไปค่ะ
ไม่เป็นผักบ้านเหมือนเรานะคะ
นี่บะหมี่เกี๊ยวนะ ได้ไหม
บะหมี่ค่ะ เกี๊ยวต้มนะคะ
โอเคเราอยากไปแล้วเนี่ย
เออนางก็อยาก เหนื่อยไหมคะดาราเอาไหม
เธออยากปะ ถ้ากินแต่พวกน้องฉันจะยิง ลองมึงปะคะ
เอาให้นั่งย่างเลยดารา
จะได้ของเหรียญไหมมาหันรุดลูกแอวไหม
ครับลูก
อันเดียวค่ะ
เนี่ยจะได้ของเหรียญหันดินด้วนด้วนลง
เด็ก
เยอะแล้วค่ะ
ไปไหน
เต็มบ้านแล้วค่ะ มาเร็วลูก
มันนั่น
พ่อมา
ถ้าของหลายอยู่มันนี้นะก็ถือว่าหลายอยู่
โอเค
อันนี้ค่ะ
พ่อมา มาครับ อ่ะคุณเป็นว่าได้อะไรครับ
ได้อันบะหมี่เกี๊ยวไปให้แม่
เกี๊ยวเนาะ
ป้าแม่นบ่อ๋อมันต้องมีน้ำซุปน้ำบ่ เพื่อจะเอาอะไรทำไมไม่อยู่กับแม่ระดาล่ะ
ไปอยู่กับแม่ระดาลูกปะแม่ระดามาเอาค่ะ
มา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 
อุ้มเลยค่ะ
หายซะหน่อยบัดนี้
อย่าร้องลูกพ่อจะซื้ออะไรให้หนู นะฮะคุณอ้อยพาฝั่งนู้นเลย
มาค่ะพี่น้องไปเบิ่งฟังทางนั้น
นั่นไงบักมี่เอาซื้อบักมี่ไปให้แม่ฉันก่อนค่ะ
กินได้บ่
ซื้อมี่ไปให้แม่ฉันก่อนค่ะ
กินได้บ่ นมตึงค่ะให้ในดาก็นมตึงค่ะ มาค่ะพี่น้องเบิ่งบักหมี่กัน
บักมี่เหรอคะ
บักมี่
แซ่บบ่
แซ่บชิมได้ค่ะหวานจ้าชิมเลยชิมได้เลยค่ะหยิบชิมเลยครึ่งโล40
หวานป่ะ ชิมตรงไหนคะ
บาท
หันมาฉันชิมหน่อยให้กับบังแน่ บ่ได้แม่
โลนึงได้เท่าไหร่คะ
มาฉันชิมค่ะ
โลนึงก็ได้โลนึง
ไม่เยอะไหมหมายถึง
อันนี้หนังค่ะ
เยอะอยู่ เออถามว่าโลนึงไหนเท่าไหร่ของวันโลนึง
เอา โลนึงค่ะแต่ว่าแบ่งเป็น2ถุงนะ
ถุงละโล
อันนี้อยู่มันหนังเนาะแต่ว่ามัน
ได้อยู่เนาะ
ถ้าไม่ชอบหวานเพราะมันเนี่ย
ดาราชิมไหมคะเอาไหมคะดารา เธอไม่กินสิ
มันได้อยู่
อ๋อไม่กินเลย
อ่ะ
ไม่กินแต่ย่าเลยลูกมันไม่กิน
มันปวดแขวให้มันแขวมาก
มันจะยากอะนะ ใส่ฟักให้น้องหน่อย
อ่ะแซ่บบอกคุณต้นอ้อยค่ะ
แซ่บอยู่ค่ะ
ซื้อไปฝากคุณแม่ค่ะ ของหนู80เนาะเธอเอาไหมฉันจะใส่ให้
จ้า
มันเดียว
เป็น 110 25 บาท
25ค่ะ
เดี๋ยว
เป็น110เนาะ
เดี๋ยวไปไหน
เราอย่าร้องสิคะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้กดแล้วใช่ไหมคะ นึกว่ายังไม่กด
เธอก็ลองมีได้ทำ แต่ว่ากระแสบอยู่
อืม
แซ่บจิ้มได้จิ้มได้
โอ้มันเหมือนในเซเว่นไหมเนี่ย
เอาลองกินเบิ้ง
อืม
มันมาค่ะบ้ามากับหวานมันกรอบเนาะมันเป็นหนังกรอบ
อืมโอเคอยู่
อืม
อร่อยไหมคะ
ใส่นั้นเนาะ ใส่ตู้เย็นเนาะ
แช่เย็นๆอร่อย
แซ่บอ่ะอันนี้ไม่ใช่ถุง
หนูโอนไปแล้ว110 บาท นี่เข้าหรือยังคะ
อ่า ก็ยัง แล้วก็
เอาเธอมา
ซื้อเลยค่ะ
เป็นมันให้
ฉันกับแม่ฉันจะกินค่ะคนละถุงค่ะ พี่ฝากทิ้งได้ไหมหนูไม่ได้อมนะ
ได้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 ค่ะอันนี้ลูกพับพับพับค่ะพับพับ
วันนี้อะไรนี่ ลูกพลัมเหรอ หวานไหม เอ้า
ทำมันขาดกรอบ
หวานมันเป็นพับเกาหลี
ดารากับลูกฉันไปไหนแล้ว
พูด
อ่ะ
อ่าขอบคุณ
เข้ายังคะ
อย่าเบิ่งซะก่อน
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ไป
อ่ะได้อะไรบ้างคะตอนนี้ คุณน้อยครีมค่ะ
เดี๋ยวจะพักก็บักมี่ค่ะพี่น้อง ข้าวสวย
มาลูกมา ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วหนูจะกินอะไรลูก พี่กินไก่ทอด ซื้อขนุนให้หนูแล้วคันคอเด็กไหมล่ะ อ่ะคุณน้อยครีมก็หอบตาหนึ่งนะคะ
ฮะ
หอบตาหนึ่งบอกคะนี่ใครคะ นี่เอาไหมคะ
ก็คือพักไปปลูกเด็ก
ก็ร้านนี้มันบ่ค่ะใกล้นะ
นี่ไงแจ่วอะไรนี่ แจ่วน้ำพริกนี่เอาไหมนี่ หมกไข่ปลาหมกอะไรหมกหน่อไม้
ถ้าร้านคุณได้รถอยู่
ซุปหน่อไม้ลูก
เนาะ หมอไข่ปลาบ่ค่ะเนี่ย
ปลาผัดนั้นนะคะอันนี้เป็นลูกทำไมไก่
แรงละ เป็นเขา
ครับ
เราที่สวนใช่แม่
ตาก็หอยอย่างนี้
แม่เก็บให้เจ้าเนี่ยเก็บได้บ่หลายดอก
ไม่อะไร อยากมีไหมคะลูกดารามีลูกหรือยัง
บัว
บอก
ไป
โอเค
ไม่ได้หลาย
ท่านพักปงอีกแล้ว <laughs> พักปงอีกแล้วค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะเอามานะคะร้านส้มตำ
เพราะมันก็คือปลูก
ก็ได้อยู่นะหญิง
เออได้หมกอะไรคะเมื่อกี้น่ะ
เอ้หมอไข่ปลาก็หมอข้างในจ้ะพี่น้องค่ะ
เออโอเคค่ะ ส้มตำไปตำเองเหรอคะข้าวโพดไหมคะ
เออ อันไม่ได้บอกกล่องยานรถตามค่ะ
ตำใส่ข้าวโพดไหมคะ
ไม่ค่ะ มันเป็นรถค่ะอ๋ออันนี้มันมีเหี่ยค่ะ
มาเลยค่ะดาราค่ะ
ชิมไหมมันมีเหี่ยปากค่ะ <laughs> ว่าให้ดอกไม้เขาไปซื้อกันเนาะ
ดาราเร็วๆลูก สู้เขาอันนี้อะไรนี่
ว่าเป็นอันนั้นบอกข้าวเหนียวกำ
แม่กินไหม ซื้อข้าวเหนียว ข้าวเหนียวย่างเหรอ
เอาข้าวหมูที่ซื้อมาจากอุดรเนี่ยฮะปะ
น่ากินอยู่นะท่าน นี่ไงสลัด นี่คืออะไรอ่ะ
ใช่
โบราณค่ะหมูมะนาวค่ะ
ก็ได้
น่ากินนะท่าน
เราไม่จัดจ้านดีกว่า
นึ่งปลาไหมคะ
เธอเอาใกล้ร้านไหนบ้างน่ะ
นึ่งใช่ค่ะ ดาราสู้ดาราเอาไก่ไหมนี่ ซื้อให้ดาราเนาะ
แล้วเธอก็ป้อนลูกด้วยค่ะ นี่ค่ะ มันเสียวอยู่มันเสียว
เอา
แล้วตับตรงนี้ก็เลยต้องทำยังไง ไง
อ่ะเอานี้สองค่ะ
เดี๋ยว
แล้วก็อันนี้หนึ่ง
นี้สับด้วยไหมครับ
สับค่ะ
ไอ้ทุนเดียวกันเป็นบ้านของเธอน่ะ
อันนั้นแยกถุงนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวหนึ่ง อันนั้นข้าวเหนียวสอง เท่าไหร่ครับ
อันนี้จ้าเอาดิ
ฮะ
จ้าสับอยู่ แล้วก็เอาเข่าถุงหนึ่งค่ะ
นี่เป็นร้านไก่ทอดนะคะที่ขายดีที่สุดในอำเภอหนองหานนะคะ
ป้าน้องไม่ทำว่าเขาจะใครเนาะแต่ว่าอาทิตย์ก่อนมา
ข้าวเหนียว
ห่อหนึ่ง ฮะ
อันนี้
เอา10 บาท เฮ้ยก่อนทั้งอันนี้ก็ได้
ซื้อดาราให้ถุงซื้อดาราถุง
แต่บ่อันนี้เป็น10นั่นแหละ ความปวดแขวอีหลีปวดปวด
ก็บอกด้วยคือขนาดชายนะผู้ชายไม่ปวด
เออปวด
ผู้ชายปวดค่ะ
ขอให้ยำแน่แห้งกับอะไรจ้ามาค่ะพี่น้อง โอ้ยยำแล้วค่ะ
นั่นก็เป็นบรรยากาศบริเวณตลาดอยู่ข้างๆกับอันนี้เนาะท่านเนาะ
โรงพยาบาลหนองหานพี่น้องบ่ค่อยแอนมู่นาง
โรงพยาบาลเก่าเนาะ เออ พยาบาลเก่า
นางยวน อำเภอไชยวานพี่น้องค่ะอำเภอหนึ่งค่ะ ไชยวานมาเลยค่ะ
นี่คืออะไรครับ
ฮะ
ดารากินไหมคะอันนี้ดาราชอบไหมคะ
เนี่ย แต่พวกจะไปทำ
ชิ้นละ10 บาทค่ะ
เอาสังขยากับฝอยทองค่ะ น่ากินอ่ะ อ่ะ น่ากินไหมคะ
อืมก็แซ่บอยู่
เอาไหมคะของหวาน โอนได้ไหมคะ
มันเหลือนะผมเป็นตอนนั้นลาบเหลือกันเหลือ เอ้าทุกพ่อซื้อทอดแต่ท่านนี่เนาะ 10 บาทไปเนาะ
ทำเองก็ได้
เอาฉันยำไม่ได้ดอก แก้วไม่ดีค่ะ
ซื้อพวงมาลัย
แกงนั่นแกงนี้บ่วะฮะ
ซื้อพวงมาลัย
คงได้ทั้งทีค่ะ
อ๋อฉันยังฉันคือหิวน้ำ
น้ำยัง
เพื่อนร้านเพื่อนสาวฉัน
รู้สึกป่ะ
ไม่ค่ะ สลัดซื้อหรือยังคะสลัด
เออเอาสลัด
รับอะไรดีคะ
เท่าไหร่คะกล้วยไม้
10 บาทค่ะ
เอากล้วยไม้สองแล้วก็พวงมาลัย อันนี้สองค่ะ
เอาดอกพุดนะคะ
ค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ
เป็น40ค่ะ
โอนได้ไหมคะ
ได้ค่ะคุณค่ะ
ไหนคะ อ่ะพี่น้องค่ะ ดูดอกไม้ค่ะ ดอกไม้เลิศเนาะ
เดี๋ยวคน
นั่นเนาะ
เอาพวงมาลัยขึ้นหันบ่วะ
รับอะไรดีคะ
วันนี้วันพระนะคะท่าน เข้ายังคะ
พวงละ 20 บาทจ้ะอันนั้นจะ
วันนี้ก็นะเลือกพวงมาลัยนะคะ มาเวลก็ดื้อนะคะ มาเวลดื้อค่ะ
5 บาทค่ะ
เอาอันหนึ่งค่ะพี่จักบาทค่ะ
10 บาทค่ะ
มาแล้วค่ะ
เต็มไม้เต็มมือแล้วค่ะพี่น้อง
บอกแล้วอย่าเอามาค่ะ ดื้อไหมคะ ดูเอาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ไปค่ะเสร็จแล้วค่ะบ้านค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ จบคลิปค่ะ
จบคลิปค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องไปบ่ได้